มีรายงานอ้างข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะคะว่าปฏิบัติการทิ้งระเบิดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านแค่ล่าถอยไปไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นการทำลายแบบราบคาบแล้วถ้าข่าวกรองที่ว่าเป็นเรื่องจริงแบบนี้ถือเป็นการหักหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ไปวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณปิงกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณค่ะ
ครับ
อุรพีพันธ์คุณยุคลครับหลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศความสำเร็จของปฏิบัติการ Midnight Hammer ครับที่ทางด้านสหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด B2 ไปหย่อนระเบิดทลายบังเกอร์โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 แห่งด้วยกันปรากฏว่าทางด้านของทรัมป์เนี่ยก็บอกนะครับว่าภารกิจเหล่านี้ประสบความสำเร็จและสามารถทลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านได้อย่างราบคาบหมดสิ้นแต่กลายเป็นว่าล่าสุดมีรายงานข่าวอ้างการประเมินของหน่วยข่าวกรองของรัฐบาลของกองทัพสหรัฐเองที่คาดว่าโรงงานนิวเคลียร์และโครงการนิวเคลียร์ในภาพรวมของอิหร่านไม่ได้รับความเสียหายขนาดนั้นอย่างมากก็ถอยหลังไปแค่เดือน2เดือนแบบนี้ถือว่าเป็นการหักหน้าฉีกหน้าประธานาธิบดีทรัมป์หรือเปล่าพาท่านผู้ชมวันนี้มาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับมาดูกันก่อนว่าข้อมูลล่าสุดสื่อในสหรัฐเขาอ้างอิงจากไหนเขาบอกว่ามีแหล่งข่าวเนี่ยเกือบ10 คนเลยนะครับ confirm ข้อมูลตรงกันว่าหลังจากปฏิบัติการของสหรัฐผ่านพ้นไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและก่อนหน้านี้ผมก็เคยชี้ภาพนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมของโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดนะครับที่ผมเคยบอกไปว่าตั้งอยู่ใต้ดินลึกลงไป 80-90 เมตรเห็นหลุมขนาดใหญ่เนี่ยประมาณ 2 จุดหลักๆแต่ว่าถ้านับจำนวนหลุมเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 หลุมนะครับกลายเป็นว่าถ้าดูจากผิวดินเราอาจจะเห็นความเสียหายประมาณนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็อ้างว่าถ้าไปดูใต้ดินเนี่ยโอ้โหถูกทำลายไม่เหลือแต่กลายเป็นว่าพอมีการประเมินครับโดยทางด้านของสำนักงานข่าวกรองกลาโหมที่เป็นหน่วยข่าวกรองของกองทัพสหรัฐเองหรือว่า DIA เขาประเมินออกมาแบบนี้ครับบอกว่าโรงงานเนี่ยถูกทำลายแค่ส่วนที่อยู่เหนือผิวดินเหนือพื้นดินขึ้นมาเท่านั้นไม่นับใต้ดินใต้ดินเนี่ยส่วนใหญ่ยังแทบไม่ได้ถูกทำลายมากเท่าใดนักนะครับเพราะว่าโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดเนี่ยเป็นแค่1 ใน 3ที่เป็นเป้าโจมตีของสหรัฐและปรากฏว่าคลังเก็บยูเรเนียมที่มีการเสริมสมรรถนะ 60% เนี่ยนะครับ ไม่ถูกทำลายหรือไม่ก็มีการเคลื่อนย้ายไปตั้งแต่ก่อนหน้าการโจมตีมีการเคลื่อนย้ายไปแบบนี้และยังมิหนำซ้ำอีกหนึ่งเรียกว่า ชิ้นส่วนสำคัญในการที่จะเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมได้นั้นต้องมีสิ่งนี้ครับเขาเรียกว่า centrifuge หรือว่าเครื่องหมุนเหวี่ยง เครื่องหมุนเหวี่ยงเองที่คาดว่าอิหร่านน่าจะมีอย่างเฉพาะที่นี่เนี่ยน่าจะมี 2,000 กว่าเครื่องเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ยังคงสมบูรณ์ครับเพราะฉะนั้น ยูเรเนียมที่มีการเสริมสมรรถนะส่วนใหญ่ก็ยังอยู่คลังก็ยังอยู่นะฮะเครื่องหมุนเหวี่ยงเองส่วนใหญ่ก็ยังสมบูรณ์หมายความว่าอย่างไรล่ะหมายความว่าปฏิบัติการของสหรัฐไม่เป็นไปตามเป้าหมายภารกิจล้มเหลวหรือเปล่าเพราะทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นไม่ใช่แค่ถูกทำลายอย่างราบคาบครับแต่ล่าช้าออกไปเพียงแค่1เดือน2เดือนหรืออาจจะ3เดือนเท่านั้นเองแบบนี้เนี่ยโอ้โหอย่างที่บอกครับทรัมป์บอกโอ้โหทำลายราบคาบหมดสิ้นและพอการประเมินของหน่วยข่าวกรองของประเทศตัวเองแท้ๆของกระทรวงกลาโหมแท้ๆเนี่ยมาบอกแบบนี้เนี่ยจะเท่ากับว่า ภารกิจต่อไปของสหรัฐจะต้องมีอีกไหมแต่ว่าตอนนี้อิหร่านกับอิสราเอลก็หยุดยิงกันแล้วนี่แล้วแบบนี้อิหร่านเขาจะแอบทำอะไรกันลับๆต่อไปไหมจะมีการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ต่อไปหรือเปล่าอิหร่านเขาก็อ้างสิทธิ์ของเขาแบบนั้นนะครับแต่อย่าลืมทั้งหมดนี้เป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นเท่านั้นครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าหลังจากนี้สมมุติมีข้อมูลออกมามากขึ้นหน่วยข่าวกรองสายลับทั้งหลายเขาก็ยังคงต้องทำงานกันอยู่ในการไปสืบหาข้อมูลจากในพื้นที่อิหร่านเองวิเคราะห์จากภาพถ่ายดาวเทียมเพิ่มเติมด้วยอะไรด้วยนะครับและถ้าเกิดมีการประเมินหลังจากนี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้อาจจะประเมินใหม่แล้วบอกว่า อิหร่านโครงการนิวเคลียร์ได้รับความเสียหายมากกว่าที่คาดก็ได้และไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวอันนี้เป็นการอ้างหน่วยงานหนึ่งก็คือข่าวกรองกลาโหมใช่ไหมครับถ้าสมมติเกิด CIA ประเมินหรือหน่วยข่าวกรองอื่นๆของสหรัฐประเมินแล้วไม่ตรงกันอาจจะต้องเอาข้อมูลต่างๆมาเปรียบเทียบกันหลังจากนี้เพราะฉะนั้นต้องย้ำกับท่านผู้ชมนี่เป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นเท่านั้นแต่อีกหนึ่งสัญญาณที่ทำให้มีการคาดการณ์ว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านไม่ได้รับความเสียหายมากเท่าที่ควรคืออะไรครับคือภาพต่อไปนี้ครับเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมก่อนที่จะมีการโจมตีของสหรัฐการโจมตีของสหรัฐเกิดขึ้นช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา นี่คือภาพช่วงวันพฤหัส กับวันศุกร์ครับมีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นอิหร่านเหมือนจะเริ่มรู้ตัวว่าเสี่ยงที่จะถูกโจมตีเอาเฉพาะจุดนี้ครับจุดของโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดย้อนไปตั้งแต่เดี๋ยวซ้ายไปขวานะครับ ภาพนี้ก่อนนี่คือ19มิถุนายน วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเห็นอะไรครับ คนทั้งโลกได้เห็นภาพนี้ ตรงนี้คือปากป่อง ทางเข้าอุโมงค์ใต้ดินของโรงงานนิวเคลียร์นะครับ จะเห็นได้ว่าผมวงเอาไว้นะฮะ เผื่อท่านผู้ชมจะเห็นชัดเจนขึ้นที่วงไว้นี่คือขบวนของรถบรรทุกครับและขบวนของรถบรรทุกเนี่ยที่เห็นเป็นจุดๆๆเหมือนมดเนี่ยนี่คือขบวนของรถบรรทุกอย่างน้อยๆนับได้ประมาณ 16-17 คันโดยประมาณนะครับ ไล่เรียงกันมาอยู่ใกล้ๆปากทางเข้าโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดนี่คือวันพฤหัสประมาณสัก 2-3 วันก่อนจะมีการโจมตีและภาพต่อไปครับท่านผู้ชมจาก 19 ขยับมาที่ 20 มิถุนายนวันศุกร์ปรากฏว่ารถที่เห็นวันพฤหัสเนี่ยที่ไปจอดอยู่แถวแถวหน้าทางเข้าอุโมงค์ของโรงงาน รถเหล่านี้คราวนี้มีการขยับออกมาครับในช่วงระยะประมาณนี้นี่คือประมาณ1กิโลเมตรของถนนนะฮะจะเห็นได้ว่ารถบรรทุกเนี่ยจอดเนี่ยฮะจุ๊บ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 เนี่ย10 กว่าคันตรงเนี้ยฮะนี่คือฝั่งนี้คือไปโรงงานนะฮะและนี่คือถนนใกล้ๆโรงงานนะครับนี่จะเห็นว่ารถบรรทุกจอดอยู่ปะปายเลยนะครับแล้ว ไม่ใช่แค่รถบรรทุกกลุ่มนี้เท่านั้นยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มใหม่ ไปอยู่ตรงหน้าโรงงานภาพนี้ครับ20 มิถุนายนวันเดียวกันคือวันศุกร์ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าไม่ใช่มีแค่รถบรรทุกละ มีแม้กระทั่งนี่ฮะตรงนี้คืออะไรบูลโดเซอร์ก็คือเหมือนรถแบ็คโฮอะฮะในการไปขุดเนี่ยฮะ อยู่แถวๆใกล้ๆกับปากปล่องอุโมงค์แล้วก็มีรถบรรทุกเพิ่มเติมอีกทางเข้าของตัว โรงงานนิวเคลียร์เนี่ยอยู่ทางนี้นะฮะต้องลงไปทางนี้นิดหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีความเคลื่อนไหวเราก็ไม่รู้หรอกดูจากภาพถ่ายดาวเทียมว่าข้างในรถบรรทุกมีอะไรหรือรถแบ็คโฮเหล่านี้ถูกเอาไปใช้ในการขุดอะไรเพิ่มเติมบ้างแต่ก็คาดการณ์กันว่าก็คงจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญหรืออาจจะเป็นยูเรเนียมเสริมสมรรถนะไหมที่อิหร่านมีการขนออกไปเพราะคาดว่าอาจจะถูกโจมตีนี่ก็ถืออีกหนึ่งสัญญาณท่านผู้ชมครับที่คาดว่าอิหร่านเองคงไม่ได้รับผลกระทบมากอย่างที่สหรัฐหรืออิสราเอลต้องการนะครับพอมีการประเมินข่าวกรองของกองทัพสหรัฐเองของกลาโหมเองออกมาแบบนี้แล้วรัฐบาลสหรัฐรัฐบาลของทรัมป์ว่ายังไงนักข่าวไปถามโดนัลด์ทรัมป์ครับท่านผู้ชมลองมาดูกันหน่อยทรัมป์เองยังคงมั่นอกมั่นใจว่ายังไงเนี่ยโรงงานของอิหร่านถูกทำลายแน่นอนทรัมป์ยังคงย้ำคำนี้คำที่ทรัมป์ใช้ในการบรรยายปฏิบัติการของสหรัฐล่าสุดเนี่ยใช้คำนี้แทบทุกครั้งครับ obliterated ก็คือถูกทำลายอย่างราบคาบพินาศอย่างสิ้นเชิงเลยทรัมป์ก็ยังคงใช้คำเดิมครับอันนี้แปลเป็นไทยทรัมป์บอกผมคิดว่ามันเนี่ยถูกทำลายลงอย่างราบคาบนะแล้วเหล่านักบินเนี่ยนะฮะที่ขับเครื่องบิน B2 ไปทิ้งระเบิดก็สามารถทำงานได้อย่างตรงเป้าเป้าหมายเหล่านั้นถูกทำลายล้างและนักบินสมควรที่จะได้รับคำชื่นชมทรัมป์ก็ยังคงมั่นอกมั่นใจว่าภารกิจนี้สำเร็จไม่ได้ล้มเหลวแต่อย่างใดอีกคนหนึ่งครับที่ออกมาพูดคือโฆษกทำเนียบขาวแคโรไลน์เลวิตนะครับเธอเองเนี่ยตั้งคำถามว่าข้อมูลนี้มันควรจะเป็นข้อมูล top secret ข้อมูลลับสุดยอดแล้วมีการรั่วมาถึงสำนักข่าวต่างๆในสหรัฐได้ยังไงจุดประสงค์ของคนที่ปล่อยข้อมูลเหล่านี้เขาต้องการอะไรกันแน่ถึงขั้นที่ตัวของโฆษกทำเนียบขาวบอกอย่างนี้นะครับคนที่ปล่อยเนี่ยเป็นพวก low level loser เป็นพวกขี้แพ้ชั้นต่ำที่ ส่งการประเมินนี้เนี่ยแล้วผิดอย่างสิ้นเชิงเป็นความพยายามที่จะดูหมิ่นประธานาธิบดีทรัมป์แล้วไปดิสเครดิตเหล่านักบินที่กล้าหาญที่เสี่ยงชีวิตออกไปปฏิบัติภารกิจต่างหากกลายไปว่าในสหรัฐตอนนี้ทะเลาะกันเองแล้วฮะเพราะข้อมูลข่าวกรองก็ไม่ได้มาจากประเทศอื่นก็มาจากสหรัฐเองสื่อที่รายงานก็เป็นสื่อในสหรัฐเองแต่ทางทำเนียบขาวทางทรัมป์ก็บอกว่าโอ้โหออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้เหมือนต้องการหักหน้ามาดิสเครดิตกันเองหรือเปล่าเอาล่ะนี่คือกรณีของสหรัฐแต่หลังจากที่ทรัมป์อ้างว่าอิสราเอลกับอิหร่านเริ่มต้นข้อตกลงหยุดยิงแล้วต่างฝ่ายต่างก็ยังกล่าวหากันอยู่ว่าละเมิดข้อตกลงนะครับลองมาดูท่าทีล่าสุดกันหน่อยของอิหร่านแล้วก็ของอิสราเอลด้วยว่ายังไงนะครับสองฝั่งเลยครับ ฝั่งของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเขาออกมาประกาศครับยอมรับข้อตกลงหยุดยิงตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศไว้แล้วก็บอกว่าสรุปเนี่ยสงคราม12วันตามการตั้งชื่อของทรัมป์นะฮะบอกว่าเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์แล้วก็มั่นอกมั่นใจพอๆกันกับทรัมป์นี่แหละบอกว่าอิหร่านจะไม่มีทางมีอาวุธนิวเคลียร์ได้อีกนี่มั่นใจถึงขนาดนั้นและทางอิหร่านแล้วว่ายังไงอิหร่านก็บอกว่าเราเคยบอกเมื่อไหร่ว่าเราต้องการอาวุธนิวเคลียร์เพราะว่านี่คือการออกมาประกาศจุดยืนของอิหร่านโดยตลอดครับอิหร่านไม่เคยยอมรับเลยว่าต้องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อิหร่านจะบอกตลอดว่าโครงการนิวเคลียร์ต่างๆเป็นไปเพื่อสันติเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ทางด้านของประธานาธิบดีอิหร่านครับมาซูสเปเซชเคียนนะครับบอกว่าอิหร่านไม่เคยทะเยอทะยานที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์และอิหร่านมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะดำเนินโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติเพราะฉะนั้นเป็นการปฏิเสธข้อกล่าวหาของอิสราเอลเป็นการปฏิเสธข้อกล่าวหาของสหรัฐอเมริกาและยืนยันว่าอิหร่านมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองต่อไปเพราะฉะนั้นภารกิจช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของสหรัฐจะสำเร็จหรือจะล้มเหลวก็ตามแต่ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านตอนนี้ดูแล้วเป็นเส้นด้ายบางๆที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อครับคุณรพีพันธ์คุณยุคนครับ
ขอบคุณคุณปิงกิติดิษฐ์นะคะ